สวัสดีครับ baby วันนี้ผมได้ลองน้ำปลาหวานจากตาลโตนดแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมบอกเลยนะครับว่าใครมีน้ำปลาหวานดีๆช่วงนี้เนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งครับ เขาชื่อแบรนด์ว่า Tanodeland ครับ เป็นสูตรพื้นเมือง local เลยนะครับ แบบโบราณฉบับปักใต้เลย จุดเด่นของเขานะครับ คือเป็นความหวานแบบธรรมชาติ กลิ่นหอมมากๆเลยทุกคน จิ้มเพลินกินเพลิน ผลิตจากตาลโตนดแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขามีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำครับ คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยทานได้ คนที่มีความดันเนี่ยก็ทานดีครับผม ไม่ผสมน้ำตาลทราย ไม่มีสารฟอกขาว ก็ไม่มีสารเคมีในกระบวนการผลิตเลยนะครับ แถมยังมีฮาลาล คนที่เป็นมุสลิมก็ทานได้เช่นกัน เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะลองมาดัดแปลงทำเมนูให้ดูครับ ตัวแรกเป็นสลัดผลไม้ แต่จะไม่ใช้ผลไม้แบบสไตล์ไทยๆนะครับ ผมจะใช้กีวี สตรอเบอรี่ แล้วก็ใช้มะเขือเทศเชอรี่ครับ แล้วก็ราด Tanodeland ลงไป คือหน้าตาดีมากครับทุกคน โรยหอมแดงสักนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้ทานได้ครับ หน้าตาดีมากๆเลยทุกคน อยากให้ทุกคนได้ลอง คือผมเห็นยังน้ำลายสอเลยครับ คือเซอร์ไพรส์มากๆเลยครับ ตัวสตรอเบอรี่เนี่ยเข้ากับน้ำปลาหวานสุดๆไปเลย นี่ผมอยากไปลองจิ้มอีกหลายอย่างเลยนะ
เขาบอกว่าถ้าเอาไปทำเป็นข้าวผัดนะครับ จะมีรสชาติคล้ายๆกับข้าวคลุกกะปิเลย เดี๋ยวเราไปทำกันดีกว่าครับ
มาครับ เดี๋ยวเราจะมาทำข้าวผัดน้ำปลาหวานกันดีกว่า ในเขาเคลมกันว่าเหมือนข้าวคลุกกะปิ เดี๋ยวผมจะทำไข่ฝอยก่อนครับ ตีไข่สองฟองใส่แค่เกลือหยิบมือ แล้วก็มาหั่นเป็นเส้นๆครับ พักไว้ กระทะใบเดิมครับ ใส่น้ำมันเพิ่มกระเทียมแล้วก็หอมแดงลงไป ตามด้วยกุ้งสดครับ แล้วก็ผัดให้กุ้งนะครับ สุกเลยครับผม จากนั้นนะครับผมก็จะโรยเกลือสักเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยข้าวสวยที่เราหุงไว้ครับ แช่ตู้เย็นไว้ยิ่งดีครับผม จากนั้นก็ช่วยน้องเขาหน่อยครับ ข้าวผมเป็นก้อนนะครับ บี้เขาให้ข้าวร่วนหน่อย จากนั้นผมก็จะใส่ Tanodeland ลงไปครับ ใส่ไปประมาณ สอง ช้อนโต๊ะได้เลยครับ ไหนๆเราจะมาทำเมนูนี้แล้วนะครับ เราต้องไปให้สุดครับผม ในน้ำปลาหวานเขาก็จะมีน้ำปลากะปิอยู่แล้วใช่ไหมครับ ผมก็เลยจะแต่งรสด้วยเกลือพอครับผม แล้วก็ผัดให้ข้าวนะครับ หายแฉะสักหน่อยนะครับผม ส่วนรสชาติของเขานะครับ เฮ้ยมันแบบได้เลยครับ อร่อยเลย ผมว่าทานกับทุกอย่างเนี่ยต้องเข้ากันมากๆเลย มาจัดจานกันครับ ไข่ฝอย จากนั้นผมก็จะใส่หอมแดงครับ มะม่วงเปรี้ยวต้นหอมแล้วก็มะนาวครับ เวลาทานนะครับ ผมว่าต้องกินทุกอย่างในคำเดียวกันครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองกันดีกว่าครับผม ก่อนทานนะครับ ผมก็จะบีบมะนาวใส่นิดนึงครับ ผมเป็นคนชอบทานเปรี้ยวนะครับ เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าครับผม คือรสชาติของเขานะครับ เข้ากันลงตัวสุดๆเลยครับ ถ้าใครอยากช็อป Tanodeland นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ Enjoy ครับ